เสือเหลืองบรุสเซียดอร์ทมุนด์บุกมาย้ำแค้นเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงรวมผล 2 นัดดอร์ทมุนด์ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2023-24 รอบรองชนะเลิศนัด 2 เมื่อคืนวันอังคารที่ 7 พฤษภาคม 67 ปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดสนามปาร์คเดแพรงรับการมาเยือนของเสือเหลืองบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยนัดแรกดอร์ทมุนด์ชนะมาได้ก่อน 1-0 เปิดฉากครึ่งแรกรูปเกมของเปแอสเชเหนือกว่าทั้งการครองบอลและโอกาสในการลุ้นทำประตูแต่ยังทำประตูใส่ดอร์ทมุนด์ไม่ได้ก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 0-0 กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ 50 ดอร์ทมุนด์ได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากจังหวะที่ยูเลียนบรันเปิดลูกเตะมุมจากฝั่งซ้ายเข้ากรอบเขตโทษและเป็นมัตฮุมเมลขึ้นโหม่งเข้าไปอย่างสวยงาม ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมบรุสเซียดอร์ทมุนด์บุกมาเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง 1-0 รวมผล 2 นัดดอร์ทมุนด์ชนะ 2-0 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปรอเจอผู้ชนะระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับเรอัลมาดริด ต่อไป ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตดาวเตะระดับตำนานของแมนยูออกโรงทำนายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโปรแกรมบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัด 2 ที่เรอัลมาดริดจะเปิดบ้านดวลกับบาเยิร์น มิวนิกมาดริดหรือบาเยิร์นจะมีเพียงทีมเดียวที่ได้ดวลกับดอร์ทมุนด์ผู้ปราบเปแอสเชผ่านเข้าไปเล่นในนัดชิงชนะเลิศที่สนามเวมบลีย์ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งเกมแรกระหว่างราชันชุดขาวกับเสือใต้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วถือว่าจบลงอย่างสูสีหลังเสมอกันด้วยผลบอล 2-2 อย่างไรก็ตามเฟอร์ดินานด์มองว่าด้วยขุมกำลังนักเตะและประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในเวทียุโรปทำให้สุดท้ายแล้วจะเป็นมาดริดที่เป็นฝ่ายสมหวังผมคิดว่าเกมนี้จะต้องมีประตู เพราะทั้งสองทีมมีนักเตะตัวอันตรายอยู่ด้วยกันทั้งคู่ ผมอาจทำนายผิดเรื่องที่ผมเชียร์เปแอสเชแต่ผมเชื่อจริงๆว่าเรอัลมาดริดทั้งความเป็นสนามแห่งนั้นซานเตียโกเบนาเบลทั้งประวัติศาสตร์ของพวกเขาและนักเตะเหล่านี้จะทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบไปได้ แต่ทั้งสองทีมนี้ไม่ว่าทีมไหนจะได้ผ่านเข้ารอบ ผมคิดว่านี่เป็นโอกาสอันดีของพวกเขานะผมไม่ได้มีเจตนาดูหมิ่นดอร์ทมุนด์ แต่ทั้งสองทีมมีโอกาสที่จะเอาชนะพวกเขาได้ในรอบชิงชนะเลิศข่าวต่อไป
แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าโชเซ่ มูรินโญ่สนใจกลับมาคุมทีมแมนยูไนเต็ดเป็นคำรบสองหลังจากอนาคตของเอริกเทนฮากส่อเค้าง่อนแง่เต็มที ตามที่ร้านรับพนันพากันคาดหมายเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมทีมผีแดงเล็งดึงโทมัสทูเกิลโค้ชทีมบาเยิร์นมิวนิกให้เข้ามากอบกู้ผีแดงในซีซั่นหน้าแต่ขณะเดียวกันเป็นที่ระบุว่าผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสที่ยังว่างงานนับตั้งแต่ถูกโรม่าตะเพิดสนใจหวนกลับสู่โรงละครแห่งความฝัน สื่อเมืองแมนเชสเตอร์อ้างคำพูดของสเปเชียนวันว่าเขาพร้อมกลับคืนสู่ทีมแมนยูไนเต็ดหากว่าสโมสรสนใจทาบเขากลับไปคุมทีม ต่อความเป็นไปได้แม้มูรินโญ่จะเป็นเพื่อนของเซอร์แรดคลิฟแต่โอกาสที่เขาจะได้รับงานแทนกุนซือดัดยังแลดูริบหรี่ กระนั้นก็ดีหากสถานการณ์พลิกผันกลายเป็นว่าเฮียมูได้รับโอกาสให้กู้ชื่อกับทีมผีแดงก็มีแนวโน้มว่าเขาจะเซ็นสัญญากับสี่นักเตะดังนี้ มูรินโญ่คว้ากองหน้าทีมชาติอังกฤษจากสโมสรเชลซีไปค้าแข้งกับโรม่าหลังเจ้าตัวไม่ค่อยได้รับโอกาสให้ลงสนามจาก สิงห์บลู ถึงขณะนี้หัวหอกวัย 26 ปียังอยู่ในสังกัดของทีมหมาป่า แต่เท่าที่ผ่านมาเขาตกเป็นข่าวลือกับผีแดงเช่นกันเนื่องจากทีมดังแห่งเธียเตอร์ออฟดรีมประสบกับปัญหาในการสอยตาข่าย ด้วยเหตุนี้หากมูรินโญ่ได้กุมบังเหียนแมนยูไนเต็ดอีกครั้งเขาก็น่าจะสอยอับราฮัมมาร่วมงานด้วยอย่างแน่นอน แม้อับราฮัมจะประสบกับปัญหาบาดเจ็บอย่างหนักจนต้องร้างสนามไปนานแต่ก่อนหน้านี้กุนซือเลือดฝอยทองเคยเป็นเจ้านายของเขาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มาแล้ว และสามารถรีดฟอร์มเก่งของนักเตะออกมาได้จนทำให้เขาสอยตาข่ายได้ 12 ประตูในทุกรายการในซีซั่นสุดท้ายของดาวเตะอังกฤษกับทีมเมืองหลวง ปฏิเสธไม่ได้ว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะต้องการเซนเตอร์ฮาล์ฟรายใหม่เนื่องจากพวกเขาโดนฝ่ายตรงข้ามสอยตาข่ายอย่างง่ายดายเกินคาด สำหรับตำแหน่งนี้โทโมรีน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเนื่องจากพ่อค้าแข้งวัย 26 ปีมีผลงานที่น่าประทับใจกับเอซีมิลานกระทั่งเชื่อกันว่าแกเร็ธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษน่าจะใส่ชื่อเขาทำศึกฟุตบอลยูโร 2024 ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย ขณะเดียวกันคาดว่าโทโมรีหวังกลับไปพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกหลังถูกเชลซีปล่อยให้ปีศาจแดงดำยืมตัวก่อนที่สโมสรของเซเรียอาจะตัดสินใจเซ็นสัญญากับเขาอย่างถาวร เป็นตัวเลือกในตำแหน่งกองหลังอีกรายเช่นเดียวกับโทโมรี โดยในช่วงซัมเมอร์ลิเวอร์พูลเกือบได้ตัวขุนพลทีมชาติไอวอรี่โคสต์มาร่วมทีมอยู่แล้วหลังจากเขาหมดสัญญากับแฟรงก์เฟิร์ตแต่สุดท้ายเป็นโรม่าที่ได้ลายเซ็นของเขาเนื่องจากเจ้าตัวเมินข้อเสนอจากหงแดงโดยเลือกร่วมงานกับ มูรินโญ่ นับตั้งแต่ได้สวมยูนิฟอร์มทีมหมาป่ากองหลังวัย 24 ปีเป็นกำลังสำคัญของทีมลูกหนังแห่งกรุงโรมอย่างต่อเนื่องยกเว้นช่วงที่ผลับไปรับใช้ชาติและพาทีมช้างดำคว้าแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นได้สำเร็จ แม้จะล้มฟุบกลางสนามเมื่อไม่นานมานี้ในเกมเซเรียอานัดบุกไปเยือนอูดินเซ่ช่วงกลางเดือนเมษายน จนทำให้เกมถูกยกเลิกกลางคันแต่จากการตรวจเช็คที่โรงพยาบาลเจ้าตัวไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับอาการหัวใจวายและถึงขณะนี้เขากลับมาลงเล่นได้ตามปกติแล้ว ไม่ใช่แค่กองหลังหรือกองหน้าเท่านั้นที่แมนยูไนเต็ดมีปัญหาและต้องการเสริมทัพแต่แดนกลางของผีแดงก็ย่ำแย่เช่นกันดังจะเห็นว่าพวกเขาไม่มีตัวสร้างสรรค์เกมและต้องพึ่งพาบรูโน่แฟร์นันด์อย่างหนัก อีกทั้งอย่าลืมว่าเรื่องประหลาดสามารถเกิดขึ้นได้เสมอในวงการลูกหนังแม้ว่ากองกลางทีมชาติอิตาลีจะมีปัญหากับมูรินโญ่และเลือกย้ายออกจากทีมโรม่าไปค้าแข่งกับ กาลาตาซาราย ถึงขณะนี้กองกลางฝั่งซ้ายวัย 24 ปีย้ายมาเล่นให้กับแอสตันวิลล่าภายใต้สัญญายืมตัวมันจึงมีความเป็นไปได้ว่าเฮียมูอาจนึกอยากร่วมงานกับเขาอีกรอบโดยเฉพาะตัวนักเตะมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก อยู่แล้ว ขอบคุณมากครับที่เข้ามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับติดตามและแชร์ด้วยให้ด้วยนะครับ